สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ อี พี ที่เจ็ดนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ คุณชายซ่งก็พาเมียวเอ๋อมาที่ห้องของเมียวเอ๋อเพื่อทำพิธีคำนับฟ้าดินกันเอง แล้วเผยหลางก็ยืนอยู่หน้าประตูคอยเรียกหาเมียวเอ๋อ แล้วคุณชายซ่งก็เปิดประตูออกมา บอกว่าเขากับเมียวเอ๋อทำพิธีเสร็จแล้ว และคุณชายซ่งก็จะยอมกลับไปที่ว่าการอำเภอกับเผยหลาง กลับมาที่ฮ่องเต้ ฮ่องเต้จึงถามจิ้งเต๋อว่ามีข่าวองค์หญิงเก้ากลับมาบ้างไหม จิ้งเต๋อจะบอกกับฮ่องเต้ว่าไม่มีข่าวองค์หญิงเก้า มีแต่ข่าวเฉินเหมี่ยวแต่งงานครั้งที่สองกับซ่งซีหยวน ฮ่องเต้จึงบอกกับจิ้งเต๋อไปว่า สตรีที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเช่นนี้ เหตุใดเสด็จแม่จะให้เข้าวังอยู่ และฮ่องเต้จึงถามจิ้งเต๋อไปว่าเขาควรจะฆ่าหรือเก็บเผยหลางเอาไว้ดี จิ้งเต๋อเองก็ไม่กล้าตอบฮ่องเต้ เขาก็บอกเพียงแค่ว่าเขาเป็นแค่ขันที จึงไม่สามารถออกความคิดเห็นได้ ขณะที่เมียวเอ๋อต้องออกเดินทางไปที่บ้านสกุลซ่ง ระหว่างทางจึงบอกกับสาวใช้ว่าถ้าผ่านบ้านสกุลเผยให้ชะลอหน่อย ได้ยินมาว่าหอมหมื่นลี้บานแล้วคงหอมไปทั่ว กลับมาที่ว่าการอำเภอ คุณชายซ่งก็สั่งให้คนของเขาไปเอาเก้าอี้มาให้เขา และเขาก็บอกเผยหลางว่าทำแบบนี้คนอื่นเขาจะมองว่าท่านน้าไม่อยากให้เมียวเอ๋อแต่งงานกับเขา เผยหลางจึงสั่งให้คนยกของเข้ามา เป็นบัญชีของตระกูลซ่งในปีที่แล้ว เผยหลางจึงบอกคุณชายว่ารบกวนคุณชายอยู่ที่นี่สักหลายวันหน่อย ข้าจะตรวจสอบท่านทีละรายการ และระหว่างที่เมียวเอ๋อกำลังเดินผ่านบ้านสกุลเผยอยู่นั้น ก็พบว่าสกุลเผยเกิดเรื่องอะไรขึ้น เมียวเอ๋อจึงลงไปถามฟางต้าจู้ เขาบอกว่าอยู่ดีๆไฟก็ไหม้ขึ้นมา แล้วโอ่งน้ำก็โดนทุบจนแตก และตอนนี้จานเย่วก็ไม่อยู่ สภาพถึงเป็นแบบนี้ เมียวเอ๋อจึงสั่งให้สาวใช้ไปตามคนในบ้านสกุลเฉินมาช่วย องค์หญิงเก้าที่ช่วยมาดับไฟก่อนหน้านี้ จึงถามสาวใช้ของนางว่าเมียวเอ๋อเป็นใคร ทำไมคนในจวนดูเชื่อฟังนางดี สาวใช้จึงบอกว่าได้ยินคนในจวนเรียกว่าแซ่เฉิน องค์หญิงเก้าจึงนึกถึงเรื่องในวัดขึ้นมา ตัดมาที่ที่ว่าการอำเภอเมืองหลิงโจว คนในจวนสกุลเผยก็เข้ามาบอกว่าที่จวนเกิดไฟไหม้ คุณชายซ่งจึงยิ้มออกมาด้วยความดีใจ บอกให้เผยหลางไปจัดการเรื่องในจวนของเขาก่อน ตัดมาที่บ้านสกุลเผย องค์หญิงเก้าก็เข้ามาขวางเหมียวเอ๋อไม่ให้เข้าไป และแสดงตัวว่านางเป็นองค์หญิงเก้า องค์หญิงเก้าจึงถามว่าเป็นเจ้าใช่ไหมที่หาเรื่องข้าในวัดเนื้อคู่ เหมียวเอ๋อจึงหันไปถามสาวใช้ว่าที่เมืองหลิงโจวมีวัดเนื้อคู่ด้วยเหรอ สาวใช้จึงบอกไปว่าคุณหนูไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน องค์หญิงคงจำคนผิดแล้ว องค์หญิงเก้าจึงบอกกับเหมียวเอ๋อว่าแต่ถึงยังไงเจ้าก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสกุลเผยอีกแล้ว แถมจะทำให้ชื่อเสียงของเผยเยี่ยนเจินเน่าเฟะไปอีก พอเหมียวเอ๋อฟังนางก็รีบกลับขึ้นไปขึ้นรถม้าทันที นางจึงบอกกับสาวใช้ว่านางไม่มีสิทธิ์มายุ่งเกี่ยวกับสกุลเผยอีกแล้ว แล้วเหมียวเอ๋อก็เดินทางต่อไปที่บ้านสกุลซ่ง พอเข้าไปเหมียวเอ๋อก็พบแม่เล็กกับน้องชายของคุณชายซ่ง แม่เล็กทั้งสองคนจึงบอกกับเหมียวเอ๋อว่านางเกิดมาในตระกูลใหญ่ แต่ทำไมไม่รู้จักมารยาทเป็นสะใภ้ใหม่ทำไมไม่ยกน้ำชามาให้ผู้อาวุโสกว่าเมียวเอ๋อจะบอกกับแม่เล็กทั้งสองคนว่าทำไมต้องมาทำหน้ายักษ์ใส่นางด้วย เพราะยังไงนางก็ไม่กลัวหรอก แม่เล็กทั้งสองคนจึงรีบแก้ตัวว่านางไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นแล้วบอกกับเมียวเอ๋อว่ามาทำความรู้จักกับพี่น้องของนางหน่อยแล้วก็มีเหล่าบรรดาสาวๆเดินเข้ามากันหลายคนเมียวเอ๋อจึงหันไปถามสาวใช้ว่าทำไมคุณชายซ่งมีน้องสาวเยอะขนาดนี้สาวใช้ถึงไม่ยอมบอกนางเหล่าบรรดาสาวๆของชายซ่งจึงบอกกับเหมียวเอ๋อว่าพวกนางไม่ใช่น้องสาวแต่เป็นหญิงในดวงใจของคุณชายซ่งขณะที่แม่เล็กของคุณชายซ่งจะอ้าปากพูดเหมียวเอ๋อจึงรีบพูดว่าเอามาพูดให้เมียน้อยกับเมียหลวงเขาแตกแยกกันเหมียวเอ๋อฉะแม่เล็กแต่ละคนแบบไม่ไว้หน้าเหมียวเอ๋อจึงสั่งสาวใช้นำสมุดกิจการทั้งหมดของสกุลซ่ง ออกมาให้นางเหมียวเอ๋อจึงบอกกับทุกคนว่าหลังจากที่ดูบัญชีแล้วพบว่าหลังบ้านวุ่นวายมากในฐานะที่นางแต่งเข้ามาในบ้านสกุลซ่งนางก็มีสิทธิ์จัดการเรื่องในบ้านของสกุลซ่งทั้งหมดเหมียวเอ๋อจึงสั่งให้แม่เล็กทั้งสองคนดูแลเรื่องจัดซื้อทำความสะอาดสวนและรับแขกไม่ต้องมารายงานนางทุกวันเพียงแค่สอดส่องซึ่งกันและกันหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดพลาดขึ้นมาก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันส่วนเงินเดือนนางจะจัดการให้อย่างเหมาะสมตามฐานะภรรยาหลวงส่วนน้องสี่กับน้องห้าทั้งสองคนอายุก็ไม่ใช่น้อยจะมาทำเป็นพ่อพวงมาลัยไม่ได้น้องสี่ข้าเคยได้ยินว่าเจ้าถนัดเรื่องการพนันน่าจะเก่งเรื่องการคำนวณข้าจะให้เจ้าคอยดูคุมสมุดบัญชีของซ่งสามเขาเป็นคนใช้เงินเติบเจ้าต้องควบคุมเขาให้ดีคุณชายสี่จึงถามเหมียวเอ๋อว่าเขาจะทำไหวหรอเหมียวเอ๋อจึงให้กำลังใจเขาว่าเขาต้องทำได้นางเชื่อใจเขาแล้วคุณชายห้าก็รีบถามเหมียวเอ๋อว่าแล้วตัวเขาล่ะจะให้เขาทำอะไรเหมียวเอ๋อจึงบอกว่าเจ้าเป็นคนเสียงดังถ้าต่อไปขยายกิจการจะให้เจ้าเป็นคนรับผิดชอบแล้วจะให้ส่วนแบ่งตามสัดส่วนแล้วเหล่าบรรดาอนุของคุณชายซ่งจึงถามเหมียวเอ๋อว่าแล้วส่วนของพวกนางล่ะ เหมียวเอ๋อจึงบอกว่าพวกเจ้าหน้าตาสวยหุ่นก็ดีคอยปฏิบัติคุณชายซ่งไปแล้วเหมียวเอ๋อก็กลับห้องไปแล้วทั้งหมดก็เหมือนจะสรรเสริญเหมียวเอ๋อแม่เล็กทั้งสองคนจึงบอกว่าแค่เหมียวเอ๋อพูดจาโน้มน้าวพวกเจ้าพวกเจ้าก็คล้อยตามนางไปแล้วพวกข้าเลี้ยงดูพวกเจ้าไม่ดีหรือยังไงพวกเจ้าคอยดูเถอะผู้หญิงคนนี้ดูก็รู้อยู่ด้วยก็ไม่ง่ายนะตัดมาที่เหมียวเอ๋อนางก็บอกกับสาวใช้ว่าถ้าทรงสามกลับมานางจะจัดการเขาให้ก่อนแต่งงานนางเล่าทุกอย่างให้เขาฟังหมดแต่เขากลับไม่ยอมบอกว่าที่บ้านเขาเละเป็นโจ๊กไม่เคยเล่าให้ข้าฟังเลยเหมียวเอ๋อจึงสั่งสาวใช้ให้ไปดูสถานการณ์บ้านสกุลเผยว่าเป็นยังไงบ้างสาวใช้จึงแอบบ่นว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรกันแล้วจะห่วงอะไรอีก เหมียวเอ๋อจึงบอกว่ากลัวว่าจะมีเรื่องเดือดร้อนมาถึงซ่งสามกลับมาที่บ้านสกุลเผยขณะที่พ่อบ้านกำลังรายงานเรื่องไฟไหม้ในจวนให้เผยหลางอยู่พ่อบ้านกำลังจะบอกว่าได้รับความช่วยเหลือจากเหมียวเอ๋อจึงรักษาห้องหนังสือไว้ได้องค์หญิงเก้าจึงรีบเสนอตัวบอกว่าเป็นเพราะนางไฟถึงไม่ลามมาที่ห้องหนังสือแล้วองค์หญิงเก้าจึงไล่พ่อบ้านออกไปองค์หญิงเก้าจึงบอกกับเผยหลางว่าต้องให้อะไรนางเป็นสิ่งตอบแทนบ้างเผยหลางจึงตัดบทไปว่าเอาไว้วันหลังก่อนวันนี้มีเรื่องจะต้องตรวจสอบอีกเยอะองค์หญิงเก้าจึงได้พูดว่าวันนี้เห็นเมียวเอ๋อลับๆล่อๆอยู่หน้าจวนนางต้องมีเจตนาอื่นแอบแฝงอยู่แน่พอเห็นสีหน้าของเผยหลางดูนิ่งๆองค์หญิงเก้าจึงขอตัวกลับแล้วบอกกับเผยหลางว่าอีกสองวันจะมีเทศกาลชมสวนอยากให้เผยหลางไปเป็นเพื่อนเผยหลางจึงพยักหน้าตอบรับองค์หญิงเก้าก็ดีใจขอตัวกลับทันทีกลับมาที่เหมียวเอ๋อขณะที่เขาต้องมาอยู่บ้านของซ่งสามซ่งสามก็เข้ามาเหมียวเอ๋อจึงด่าเขาเป็นชุดว่าหลอกนางมาแต่งงานเพื่อมาจัดการเรื่องในบ้านของเขาซ่งสามเลยบอกนางว่าแม่เลี้ยงเขาทั้งสองคนต่างสาปแช่งเขาทุกวันถ้าเขาต้องแต่งงานกับหญิงธรรมดาก็ไม่เป็นการทำร้ายพวกนางนะสิเหมียวเอ๋อจึงรีบสวนเขาไปว่าแต่มาทำร้ายข้าแทนหรอซ่งสามจึงบอกว่าเอาน่าเจ้าก็มีปัญหาในเรื่องความรักเหมือนกันช่วยๆกันหน่อยละกันขณะที่เผยหลางก็ยืนเหม่อให้อาหารปลาอยู่คนเดียวจานเย่วจึงเข้ามาแซวเขาว่าปลาอิ่มจนท้องแตกละเผยหลางจึงถามจานเย่วว่าเรื่องที่ให้ไปสืบเป็นยังไงบ้างจานเย่วจึงหยิบหลักฐานให้เผยหลางและบอกกับเขาว่าจากที่คุณชายซ่งมารับหน้าที่ดูแลกิจการทั้งหมดของตระกูลหลังจากนั้นไม่กี่ปีเขาก็ได้ธุรกิจชาและเกลือเข้ามาเพิ่มเขาเป็นคนมีฝีมือมากเผยหลางจึงบอกว่าคุณชายซ่งน่าจะเข้ามาหาเหมียวเอ๋อเพื่อจะได้เข้าใกล้ตระกูลลูกของนางจานเย่วจึงแอบแซวเขาไปว่ายังจะห่วงเขาอยู่อีกตัวเองก็แทบเอาตัวไม่รอดเผยหลางจะบอกกับจานเย่วว่าพรุ่งนี้เขาต้องพาองค์หญิงเก้าไปดูเทศกาลชมสวนอีกอย่างเหมียวเอ๋อก็ยังมีใจให้เขายังไงนางก็ต้องไปเขาจะต้องวางแผนให้รัดกุมพอจานเย่วพูดจาไม่เข้าหูเขาจึงบอกกับจานเย่วไปว่าวันนี้ไม่มีข้าวให้เจ้ากินนะแล้วเผยหลางก็เดินออกไป กลับมาที่เหมียวเอ๋อซ่งสามก็เอาแต่มองหน้าเหมียวเอ๋อแล้วบอกกับเหมียวเอ๋อว่าแม่เลี้ยงเขาทั้งสองคนกะจะมาข่มขวัญนางให้กลัวไม่คิดเลยว่านางจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสซ่งสามจึงถามเหมียวเอ๋อว่าเขาก็เป็นหนุ่มเป็นแน่นไม่สนใจเขาสักนิดเลยหรอแล้ววันนี้เป็นคืนแต่งงานวันแรกเหมียวเอ๋อก็ให้ซ่งสามนอนที่พื้นพอรุ่งเช้าเหล่าบรรดาสาวๆของซ่งสามก็มายืนรอที่หน้าประตูพอซ่งสามก็เหมียวเอ๋อเปิดประตูออกมาเหล่าบรรดาสาวๆก็มารอปฏิบัติซ่งสามตามคำสั่งของเหมียวเอ๋อซ่งสามก็จำนางไม่ได้สักคนเหมียวเอ๋อจึงบอกให้พวกสาวๆไปรับภารกิจสำคัญในการดูแลสุขภาพของซ่งสามให้ไปซื้อเตามาต้มชาอุ่นๆให้ซ่งสามดื่มตอนดึก ซ่งสามก็ซาบซึ้งในการจัดการและดูแลเอาใจใส่ของเมียวเอ๋อเขาจึงรีบปฏิเสธเรื่องพวกสาวๆพวกนั้นแต่เมียวเอ๋อไม่สนใจกับว่าเขาไปว่าอย่าเข้ามายุ่งเรื่องการบริหารจัดการของนางเดี๋ยวนางจะต้องไปเตรียมของขวัญปลอบใจใครบางคนอีกตัดมาที่ไทเฮาจิงเต๋อนำเรื่องที่เมียวเอ๋อแต่งงานใหม่มาบอกกับไทเฮาเป็นแค่พ่อค้าแต่กล้าขัดพระมหากรุณาธิคุณหลายครั้งต่อไปเมืองหลิงโจวจะต้องวุ่นวายขึ้นแน่ฮ่องเต้จะบอกไทเฮาไปว่าเรื่องการแต่งงานเป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้ไทเฮาจะบอกกับฮ่องเต้ว่าก่อนอื่นต้องเรียกตัวองค์หญิงเก้ากลับเข้าวังก่อนแต่อย่างอื่นค่อยว่ากันพอไทเฮากลับไปฮ่องเต้จึงถามจิ้งเต๋อว่าเสด็จแม่ของเขายังคิดจะจัดการกับเผยเยี่ยนเจินอยู่หรือเปล่าถ้าเป็นเช่นนั้นก็ไม่ควรเรียกตัวองค์หญิงเก้ากลับเข้าวังพอถึงเทศกาลชมสวนองค์หญิงเก้าก็แต่งตัวมาซะสวยนางลงทุนให้ฮ่องเต้ส่งชุดมาจากในวังเพื่อจะได้สวยที่สุดในงานอีกทั้งองค์หญิงเก้าสั่งให้สาวใช้ให้องครักษ์แอบซุ่มอยู่ในป่าเพื่อเตรียมแผนการอะไรบางอย่างเมียวเอ๋อก็มากับสาวใช้ขณะที่เผยหลางกำลังขี่ม้าตามมาเขาก็พบกับซ่งสามก็ขี่ม้ามาเหมือนกันซ่งสามจึงบอกกับเผยหลางว่าเขามีนัดกับเมียวเอ๋อที่ประตูไม้ไผ่เผยหลางจึงบอกว่าเขากำลังไปที่นั่นเหมือนกันถ้างั้นเราก็ไปพร้อมกันซ่งสามจึงบอกว่าเผยหลางเป็นบัณฑิตขี่ม้าตามเขาไม่ทันหรอกซ่งสามก็ขี่ม้าออกไปเผยหลางจึงขี่ม้าตามจนแซงเขาได้พอถึงทางข้างหน้าก็พบว่ามีเชือกกั้นอยู่ด้านหน้าเผยหลางจึงชะลอม้าไว้ซ่งสามคิดว่าเผยหลางยอมแพ้จึงรีบขี่ม้าออกไปแล้วก็พบว่ามีผู้ชายสองคนขึงเชือกไว้ทำให้ม้าของซ่งสามพร้อมกับเขาล้มจนตัวเปื้อนโคลนไปหมดซ่งสามจึงตะโกนถามเผยหลางว่าเผยหลางแกล้งเขาใช่ไหมเผยหลางจะบอกเขาว่าฝีมือการขี่ม้าของเขาด้อยกว่าซ่งสามแต่ซ่งสามก็พยายามดึงเขาให้ลงมาจากม้าเผยหลางก็สู้กำลังของซ่งสามเพื่อไม่ให้เขาดึงลงจากม้าซ่งสามจะพูดขึ้นมาว่า เจ้ารู้วรยุทธ์นี่ เผยหลางจึงแกล้งหล่นมาจากม้าพอเข้ามาในงานเหมียวเอ๋อกับสาวใช้ก็เห็นองค์หญิงเก้าทั้งสองคนพยายามหลบหน้าองค์หญิงเก้าแต่คนในงานก็รู้จักเหมียวเอ๋อต่างก็เข้ามาพูดจาเยินยอเหมียวเอ๋อยังบอกกับเหมียวเอ๋อว่าได้ข่าวมาว่าหลังจากที่เหมียวเอ๋อได้หย่าขาดกับใต้เท้าเผยใต้เท้าเผยก็ไปสนิทสนมกับองค์หญิงเก้าเหมียวเอ๋อจึงรีบบอกพวกนางว่านางไม่ได้สนใจอะไรแล้วเหมียวเอ๋อก็เดินออกไปแต่คนในงานต่างก็ชมเหมียวเอ๋อว่าเป็นสุดยอดหญิงของเมืองหลิงโจวไม่ด้อยไปกว่าองค์หญิงเก้าเลยองค์หญิงเก้าจึงรีบแสดงตัวทุกคนในงานต่างพากันคารวะองค์หญิงเก้าแล้วเหมียวเอ๋อก็รีบออกมาเปลี่ยนชุดที่เตรียมไว้ขณะที่เผยหลางกับซ่งสามก็มาเปลี่ยนชุดเหมือนกันพอทั้งสองคนเปลี่ยนชุดออกมาชุดของเขาทั้งสองคนเหมือนกันเป๊ะเผยหลางจะเดินออกไปก่อนซ่งสามโมโหคนสนิทที่เตรียมชุดมาเหมือนกับเผยหลางจึงไล่ให้เขาไปหาชุดมาเปลี่ยนให้เขาใหม่ซ่งสามจึงยืนรออยู่คนเดียวองครักษ์ขององค์หญิงเก้าเห็นจากชุดและลักษณะเหมือนกับที่องค์หญิงเก้าบอกก็เข้าใจว่าเขาเป็นเผยหลางแล้วองครักษ์ก็วิ่งมาหาเมียวเอ๋อก็เข้าใจว่าเมียวเอ๋อเป็นองค์หญิงเก้า อี พี ที่เจ็ดจบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อที่ อี พี ที่แปดเลยค่ะ